รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ CHECKLIST สุขภาพจิตกับผมแคนอติรุธนะครับ รายการของเราก็จะชวนคุณผู้ชมนะครับมาติ๊กติ๊ก checklist ตรวจสอบสุขภาพใจกันนะครับ คุณผู้ชมครับทุกครั้งที่เราพูดถึงเรื่องของการฝึกจิตนะฮะการดูแลจิตใจสุขภาพใจของเราเนี่ยวิทยากรหลายท่านก็จะบอกให้เราหายใจใช่ไหมครับ มันก็มีความเชื่อมโยงเหมือนกันว่า เพราะฉะนั้นเราก็สามารถฝึกใจได้ด้วยการใช้วิถีพุทธนั่นเอง ในวันนี้วิทยากรของเราเนี่ยผมไม่สามารถที่จะให้คำนิยามสั้น ๆ ได้นะครับต้อนรับก่อนเลยนะฮะดรวรพัฒน์ผู้เจริญนะครับ สวัสดีอาจารย์นะครับ
สวัสดีครับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วย นะฮะ
<laughs>
ที่บอกว่า ให้คำนิยามสั้นๆไม่ได้เพราะว่าอาจารย์นี่อ่านประวัติมาแล้วนะฮะประวัติอาจารย์ยาวมาก ไม่ว่าจะเป็น ที่ปรึกษาเป็นวิทยากร เป็นอาจารย์นะครับ เป็นคนสอนยิงธนู เป็นคนสอนธรรมะเป็นนักเขียน ให้ผมนิยามอาจารย์ว่าอะไรดีฮะปัจจุบันอาจารย์ทำงานอะไรกันนะฮะ
ก็เป็นบอร์ดบริษัท
ครับ
แล้วก็เป็นที่ปรึกษาแต่งานส่วนใหญ่ผมว่าผมใช้คำพูดว่าสร้างแรงบันดาลใจ
ครับ
ให้คนเข้ามาค้นหาตัวตนที่แท้จริงของตัวเองนะ
อืม ครับ
ก็จะเจอความสุขอะ
ทำไมถึงมาเอาด้านนี้เป็นหลักเลยครับ มันเกิดจากอะไร
ก็จะแก่แล้วมั้งผ่านโลกมาเยอะแล้วพบว่าสุดท้ายเราเกิดมาทำไมเนี่ย
ครับ
ใช่ไหม เราก็ต้องสมดุลโอเคหาตังค์เลี้ยงชีพให้พอสมควรแต่สุดท้ายการทำอะไรเพื่อผู้อื่นเนี่ย
อืม
ผมว่าสำคัญที่สุดเลย
ครับ
เราเกิดมาเราควรจะมี higher purpose อะ มีปณิธานมีอะไรเพื่อคนอื่นดีกว่า
ครับ
ตายไปก็จะได้ ไม่เกรงกลัวเลยไปไหนก็ช่างไม่กลัวแล้วฉันทำเพื่อคนอื่นมาเยอะแล้ว
อืม ครับคือสิ่งหนึ่งที่แคนสงสัยเองนะฮะตั้งแต่แรกก็คือปกติเนี่ยส่วนใหญ่นักวิทยาศาสตร์วิศวกรอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ค่อยได้มาอินทางนี้สักเท่าไหร่
ครับ
ของอาจารย์เนี่ยอยากกลายเป็นนักวิทยาศาสตร์จ๋าๆเลยครับ สุดท้ายเรามาให้ความสำคัญเรื่องของวิถีพุทธเรื่องของการ สำรวจจิตใจได้ยังไง
คือพอไปทำงานด้านวิศวะด้านวิทยาศาสตร์กับนาซานะ
ครับ
มันก็ไปสุดๆของวิศวะของวิทยาศาสตร์แล้วมันสุดแล้วไง
มันคือที่สุดละ
เพราะว่ามันไม่มีอะไรอ่ะ แต่ว่าไอ้ที่เข้ามากลางใจของเราเนี่ยลึกไม่กี่เซนติเมตรตรงเนี้ยทำไมเราไม่มาศึกษาด้านนี้บ้างไม่งั้นมันด่วนไม่ครบอ่ะเหมือนไปในทางเนี้ยเฮ้ยกลับมาข้างในบ้างดีกว่าว่ะก็เลยคิดว่าศาสนาพุทธน่าจะเป็นคำตอบเพราะตอนนั้นผมก็ไม่ใช่พุทธนะ
ครับ อืม อ้าว
อ่ะแต่เป็นศาสนาอื่นแล้วอาจารย์ก็มีความเห็นว่าทำไมหนึ่งคนต้องหนึ่งศาสนาด้วยวะใครบอกวะ
ครับ ครับ
ก็ฉันรักทุกศาสนาไม่ได้เหรอก็ทุกศาสนาสอนบอกให้รักกัน งั้นผมรักมันหมดเลยทุกศาสนาเลย ในเมื่อ
อืม
ยังไม่ศึกษาทางพุทธก็ขอลองสักตั้งหนึ่ง
ครับ
แล้วดูแล้วมันยากอ่ะมันท้าทายนะความยากเนี่ย
เรามองเรื่องนี้ว่ามันท้าทายขึ้นมาเลย
ใช่ผมไม่ได้มีความทุกข์แล้วเข้ามาหาพุทธนะ
ครับ
ผมมีความว่ามันเป็นศาสตร์ที่น่าเอาชนะให้ได้ <laughs> เรียนรู้ให้ได้อ่ะ
ก็เป็นการมองพุทธในมุมมองของนักวิทยาศาสตร์เหมือนกันนะครับ
ถูกต้อง
ตอนนั้นขออนุญาตถามหน่อยว่าตอนนั้นที่มีแนวคิดแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยประมาณสักอายุเท่าไหร่ตอนนั้นถือว่าทำงานอยู่ส่วนไหนแล้ว
จริงๆจริงๆผมสนใจทุกศาสนามาตั้งแต่เด็กเลยนะ
ครับ
ตั้งแต่เล็กๆแล้วศึกษาทั้งคริสต์พุทธเต๋าอิสลาม ฮินดู
ครับ
ศึกษาหมดอ่ะศึกษาไปศึกษามาก็พบว่าเรื่องเดียวกันหมดเลยว่ะ ใช้คำศัพท์ที่แตกต่างกันเพราะมันต่างยุคกันไง
อืม ครับ
ยุคนั้นยุคนั้นผมรู้ว่าพระศาสดาทุกองค์ เก่งทุกองค์เลย เก่งทุกองค์เลยแต่พอมาอยู่เมืองไทยปั๊บเนี่ย ผม ลาออกจากที่อเมริกานะแล้วกลับมาอยู่เมืองไทยพอมาอยู่เมืองไทยผมว่าจุดแข็งประเทศไทยคือมีศาสนาพุทธไหนๆมาตรงที่จุดแข็งที่สุดของโลกแล้วอยู่ที่เนี่ย
ครับ อืม
แล้วครูบาอาจารย์เต็มเพียบไปหมดเลย และอย่างหนึ่งผมก็อันนี้หมั่นไส้ในส่วนตัวนะคนพุทธชอบพูดเรื่องชาติก่อนกฎแห่งกรรม
อา ครับ
จริงก็บอกว่าเฮ้ยมันท้าทายว่ะ มันต้องเข้าไปพิสูจน์โยนความเป็นวิทยาศาสตร์ทิ้งไปเลย
ครับ
แล้วเรามานั่ง ดูว่าเป็นยังไงแล้วผมชอบคำสอนพระเจ้าคำหนึ่งนะ อย่ามาเชื่อเราตถาคต ลองทำดูก่อน
อย่าเพิ่งเชื่อนะให้ลองทำก่อน
ใช่คือถ้าอ่านแล้วไปวิจารณ์เนี่ยไม่ใช่ละ
ครับ
ผมก็เลยตัดสินใจ ก็บวชเรียน แป๊บหนึ่งเลยแล้วก็เลือกสายพระป่า
อืม ก็คือเข้าป่าเลยจริงจังเลย
ใช่สายพระปู่สายหลวงปู่มั่นเลยเอาแบบเฮ้ยเอาแบบจงกรมกันอยู่ป่าช้าเลยเอาให้มันสนุกสนานไปเลย
ครับ เออแล้วเป็นไงบ้าง
ก็เจอนะ
หมายถึงเจอสิ่งที่เราต้องการ
เจอตัวเองนะ
ครับ
เจอตัวเองว่าโอ้เราถูกหลอกมาทั้งชีวิตเลย เราถูกใครก็ไม่รู้ใส่ข้อมูลเข้ามา ถ้าอธิบายทางจิตวิทยาเนาะ ในตัวเราเนี่ยมันเหมือนมีเด็ก5 ขวบอยู่เนี่ย
ครับ
ไอเด็ก5 ขวบตัวเนี้ย มันรับเรื่องผิดเรื่องถูกมาเต็มไปหมดเลย
อืม
แล้วพอเราโมโหหรือเกิดอารมณ์ขึ้นมาไอเด็ก5 ขวบมันออกมาผสมโรงด้วยเสมอ เราก็ต้องฝึกสติที่จะเฮ้ยอยู่นิ่งๆอย่าโยง
อืม
ไอเด็กใจร้ายไอเด็กใจดีเนี่ยในตัวเรามีทั้งตัวใจร้ายตัวใจดีเนี่ย
ครับ
มันต้องมีสติเข้าไปคุมอย่าโยงอย่าโยง ใช่ไหมแล้วเด็กตัวร้ายๆเนี่ย
ครับ
มันไปฟังแบบเรื่องร้ายๆมาเรื่องติดลบมาเรื่องอกุศลมาดูภาพยนตร์รุนแรงเห็นการทะเลาะกันรุนแรงมันก็จะสะสมไว้ที่เด็กตัวร้ายไอ้เด็กตัวดีมันก็ มีน้อยกว่า
ครับ
มันก็เลยต้องฝึกให้รู้เท่าทันไอ้สองตัวที่อยู่ในตัวเราเขาเรียกว่า unconscious ของเรา
อืม
อันนี้คือผมพยายามจะสอนธรรมะเชิงที่มันเป็นวิทยาศาสตร์นะ
ครับ
แล้วก็ไม่อยากบอกใครว่าเป็นพุทธนะผมอยากมองว่าผมเป็นทุกศาสนานะแต่วิทยาศาสตร์มันอธิบายได้หมดแหละฮะ
รวมถึงสิ่งที่เราฝึกจิตทุกอย่างเนี่ยเราก็สามารถอธิบายได้เหมือนกันหลังจากที่อาจารย์ศึกษามาแล้วเนี่ย การที่เราจะมีสุขภาพจิตที่ดีได้ วิถีพุทธช่วยได้จริงไหม
โอ้จริงมากๆเลย
ช่วยได้ยังไงบ้างครับ
อันนี้ จิตวิทยาสมัยใหม่ยอมรับเลย สมมติเราดูลมหายใจเข้าเนี่ยออกซิเจนมันก็เข้าเยอะๆ
ครับ
ใช่ไหมมันก็จะส่งผลให้ฮอร์โมนหลายๆตัวในตัวเรา พวกโดพามีนพวกออกซิทอกซินอะไรพวกนี้มันทำงานนะเขามีงานวิจัย
อาๆๆๆ
ชัดเจนเลย นะจิตเราจิตก็คือตัวอารมณ์เรานิ่งๆก็ได้นะไม่อยากใส่บาลีมาก
ครับ
ถ้าใจเรามันสบายๆนะสารแห่งความสุขมันหลั่งออกมาเว้ย
หมายถึงว่าการที่เราเอาออกซิเจนเข้าร่างกายเนี่ยสารพวกนี้ที่มันวิทยาศาสตร์เนี่ยมันก็ทำงานเหมือนกัน
นี่หนึ่งนะ
นี่คือหนึ่ง
มีมากกว่านั้นอีก
ครับ
พอเรามาสร้างตัวรู้ที่ลมหายใจหรือเดินจงกรมสร้างตัวรู้ที่เท้ามากๆเนี่ย สารร้ายๆมันมีสารร้ายสารแห่งความทุกข์เนี่ยมันพวกคอร์ติซอลมันอยู่ตรงท้ายทอยตรงเนี้ย
ครับ
พอเราเดินจงกรมหรือเราวิ่งมาราธอนอะไรก็แล้วแต่นะไอสารพวกนี้มันถูก ปลดปล่อยทิ้งออกไปมันถูกเอาออกไปเว้ยสารร้ายมันก็ถูกเอาออกไปด้วย
อา
ออกกำลังกาย
ครับ
อากาศดีอารมณ์ดีที่เขาเรียกกันอะไร5 อหรือผมจำไม่ได้ละอากาศอารมณ์อาหารอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
เฮ้ยใช่เลยวิทยาศาสตร์รองรับได้หมดเลย
อืม
ฝึกนะฮะ
เฮ้ยอันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตนะที่ผมได้ฟังวิธีการฝึกการหายใจในมุมของวิทยาศาสตร์
<laughs> ครับ ถูก
ขนาดนี้ว่ามันมีปฏิกิริยาอะไรเกิดขึ้นในมุมวิทยาศาสตร์นะ
อือฮึ ครับ
คราวนี้ ถ้าเกิดการฝึกสติผมได้ยินคำนี้บ่อยมาก การฝึกสติจะเพิ่มความสุขให้ชีวิตของเราได้จริงไหมแต่ผมอยากรู้ว่าการฝึกสติเนี่ย มันฝึกยังไงฮะคนเราถ้าผมอยากทำอย่างอื่นผมฝึกผมมีวิธีการฝึกอยากเล่นกีฬาเก่งผมฝึกได้แต่จิตมันฝึกยังไง
อ่ะ ใช่ เยอะมาก ฝึกสติ
ฝึกสติ
อ่ะสตินี่เหมือนชื่อรายการเนี้ย
ครับ
สติมันคือ checklist ติ๊กก่อนดิตอนเนี้ย ไอ้พวกที่อยู่ใต้จิตสำนึกเราขึ้นมาเนี่ยมันเป็นตัวร้ายหรือตัวดีวะ
ครับ
ติ๊กตัวเองก่อนร้ายว่ะถ้าร้ายก็ตบทิ้ง ถ้าดีก็ใช้ต่อ
อา
นะมันคือ checklist จะทำอะไรเนี่ยจะพูดจาใส่อะไรใครเนี่ยจะพูดอะไรกับใครสักคนมี
ครับ
checklist ก่อนเขาเจ็บปวดไหม เราทำร้ายเขาหรือเปล่าเราบูลลี่เขาหรือเปล่า เรา ได้ประโยชน์ส่วนตัวได้ประโยชน์ส่วนสังคมได้ประโยชน์ มากมายหรือเปล่าถ้าไม่ใช่ก็ไม่พูด
เออๆๆๆๆ
นะสติอย่าไปมองว่าโอ้โหต้องนั่งสมาธิปิดตาอย่างเดียว
เนี่ยแหละผมคิดถึงแต่อย่างนั้นเลย
ก็ถูกแล้วไงสติก็คือหนึ่ง ดูอารมณ์ก่อนถ้าอารมณ์ลบๆสติเป็นตัวคล้ายๆมิเตอร์มาเตือนน่ะ ถูกไหม
ครับ
เรารู้ได้ยังไงว่าแบตเตอรี่จะหมดเรารู้ได้ไงว่ารถยนต์เราขับเกิน 120ไอ้มิเตอร์ตัวนี้ชื่อสติ
อืม ครับ อืม
ทีนี้มันมีการฝึก2อย่างนะ ฝึกสติอย่างเดียวไม่พอนะ ฝึกสติก็คือมิเตอร์เราติดตั้งแล้ว
ครับ
ฝึกต่อไปก็คือเอาไอ้ตัวร้ายออก
ไอ้ตัวที่มันมีความคิดร้ายๆมาเนี่ย
ในระดับใต้จิตสำนึกเราเลย unconscious ซึ่งเราจะต้องฝึกคิดบวกฮะ เติมให้ไอ้เด็ก5ขวบฝั่งบวกมันเพิ่มขึ้น
อืม
ฝั่งตัวลบให้เราเต็มไปหมดเลยนะ เจอหน้าใครก็เกลียดคนนั้น
ครับ
เราไปสร้างเงื่อนไขไว้กับไอ้ตัวร้าย unconscious ที่เป็นลบเยอะมากเราต้องใส่บวกบวกเข้ามาใหม่
อืม
ใช่ไหมต้องใส่บวกคิดบวก คือคำศัพท์ของไทยที่เราเจอกันทุกวันนี้เป็นคำศัพท์เชิงลบเยอะมากเลย
ครับ
ใช่ไหมฮะ เรียนไม่เก่ง
อา
นี่ก็เชิงลบ
ลบครับ
ปรับใหม่สิเขาอาจจะไม่เจอวิชาที่ถูกใจเขาก็ได้ <laughs> ถูกไหมคือต้องปรับ คำลบเด็กดื้อจังไม่เอา
เออ
คือมันต้องฝึกคำศัพท์กันใหม่หมดเลยฮะ
ครับ
เอากระดาษมาใบหนึ่งแล้วก็ ขีดเส้นตรงกลางนะแบ่งเป็นทางซ้ายทางขวาทางซ้ายซ้ายเป็นลบเราต้องท่องคำทางขวามากขึ้น
ครับ
ดื้อ แล้ววาจาของพ่อแม่เนี่ยพอพูดว่าลูกดื้อเนี่ยวาจาเสียงเด็กดื้อจริงๆ
อืม
เขาไม่ได้ดื้อ เขาแค่ไม่มีเวทีได้แสดงออกเท่านั้นเอง
อือๆๆๆ
เขากำลังจะบอกผู้ใหญ่ว่าฟังฉันหน่อย
อะฮะ
นะเราโทษเด็กอะ
ครับ
ถูกไหมฮะนั้นเวลาเราใส่คำศัพท์พวกนี้ไปเยอะๆเนี่ยผ่านการด่ากันผ่านกัน อะไรอะดูภาพยนตร์ที่มีแต่เชิงลบๆเนี่ย
ครับ
เราไปทำให้ไอ้เด็ก5ขวบฝั่งลบเนี่ยมันเติบโต
อืม
ประกอบกับเราไม่ได้ติดมิเตอร์คอยเตือนว่าไอ้เด็กตัวนี้กำลังขึ้น
ครับ
ใช่ไหมเราไม่มีสติสองตัวนี้ต้องไปด้วยกัน ฝึกสติอย่างเดียวนะเคยเห็นบางคนไปปฏิบัติธรรมไหม15 วันออกมาวีนเหมือนเดิม
ผมเจอ
ก็นี่
แล้วผมก็ไม่เข้าใจว่าไปทำไม
เขาไปฝึกเทอร์โมมิเตอร์
คือไงฝึกวัด
ฝึกวัดอย่างเดียวว่าน้ำร้อนไม่ร้อนแต่เขาไม่รู้
วัดอย่างเดียวว่าแต่ว่าไม่ ได้จัดการ
แล้วให้มันเย็นยังไงวะไม่ฝึกตัวทำให้เย็น
เออ
ไอ้ตัวทำให้เย็นเนี่ยมันก็มาจากถ้าพูดเป็นภาษา บาลีสันสกฤตก็คือตัวสัญญา
สัญญาคืออะไรครับ
ไอ้เนี่ยไอ้ตัว unconscious เนี่ย
อืม
สัญญาหมายความว่าเราจำเรื่องร้ายๆไว้เยอะมาก
ครับ
ตั้งแต่0 ถึง 2 ขวบเนี่ยไอ้ตัวร้ายมันจะจำอารมณ์ของแม่
อืม
นั้น ผู้หญิงเนี่ยเวลาตั้งครรภ์แล้วก็ ดูแลลูกเนี่ยคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้อารมณ์แม่เนี่ยถูกดูดใส่อารมณ์ลูกเลย
ครับ
ไอ้ตัวร้ายในอารมณ์แม่เนี่ย
ครับ
มันจะถูกถ่ายทอดไปใส่ที่อารมณ์ลูก แก้ยากมากเลยฮะ ถ้า 0 ถึง
อืม
2 ขวบพลาดนะ มันคือฐานรากของตึกเลยนะฮะหรือเสาเข็มเลยถ้าพลาดว่า
อืม
เด็กคนนี้เติบโตขึ้นเนี่ย ไอ้พวก executive function หรือการควบคุม EQ พลาดหมดเลย เดี๋ยวนี้วิทยาศาสตร์ทางจิตวิทยาอธิบายได้หมดแล้ว
อืม
และไม่น่าเชื่อ 2,600 ปีก่อนพระเจ้าพูดไปล่วงหน้าแล้ว
เรื่องนี้นะ
ใช่และนี่คือความน่าทึ่ง
ครับคราวนี้ผมเชื่อแหละว่าหลายๆคนเวลาที่เราเริ่มจะปี๊ดแล้วมันจะมีไม่ใช่คนบางทีคนอื่นหรือตัวเราเองบอกว่ามีสติสิมีสติสิเวลาเราโกรธหรือเวลาเราเครียดแต่พอถึงสถานการณ์จริงๆ มันก็กระเจิงไปหมดฮะมันคุมไม่อยู่อยู่ดีอาจารย์
<laughs> ก็เรามัวไปท่องว่ามีสติคำถามคือมีแต่ประหลอดมีแต่ประหลอดแล้วใครจะทำน้ำเย็นลงอะน้ำมันร้อนแล้วอะ
แล้วจะต้องทำยังไงครับ
ส่วนใหญ่มันต้องฝึกมาก่อนที่จะเจอเรื่อง ไม่ใช่ว่า อยู่ๆก็พอโมโหขึ้นมาแล้วจะดับโมโห
อืม
ก่อนหน้านั้นน่ะก่อนหน้านั้นตอนที่ไม่โมโหอะ
ครับ
คิดบวกให้ได้ คิดบวกให้ได้ เช่นมีคนมาโกรธเราใช่ไหม
ครับ
เราก็คิดว่า เราอาจจะไปทำอะไรให้เขาโกรธจริงๆก็ได้
คิดในอีกมุมหนึ่ง
คิดอีกมุมหนึ่งเยอะๆมี checklist เยอะๆ <laughs> checklist รายการนี้ดีมากชอบชื่อ
ใช่ครับตรงตัวเลยเนาะ
ก็มี checklist เยอะๆเขาอาจจะโมโหก็ได้
ครับ
เขาอาจจะอยากให้มีใครฟังเขาก็ได้ เขาอาจจะคาดหวังกับเขาก็ได้เฮ้ยหรือเราผิดเองก็ได้วะ เฮ้ยมี checklist ให้เลือกเยอะมากเลย
อืม
แล้วก็ขอบคุณเขาทุกจำไว้เลยนะฮะทุกครั้งที่เวลาใครวีนใครปี๊ดใครโกรธใครเกลียดเราสิ่งแรกที่ต้องทำคือขอบคุณ
อืมมันจะเป็นแบบฟีลนี้เปล่าล่ะขอบคุณนะอะไรอย่างเงี้ย
อย่าประชดไป <laughs> ส่วนใหญ่ไทยหญิงไทยเราจะใส่ขอบคุณ
เออไม่ได้ให้รู้สึกให้โอ้โฮแต่ทำยังไงนะให้รู้สึก
อันนี้ประชด ให้รู้สึกแบบ
ขอบคุณได้จริงๆมันก็ยากนะครับอาจารย์
ครับก็นี่ไงมันถึงต้องฝึกก่อนที่จะจี๊ดคนหัดมองผู้คนว่าพวกเราทั้งหมดล้วนเป็นคนป่วยทางใจกันทั้งนั้นแหละ
ครับ
มันจะอยู่กันอีกสักกี่ปีวะเนี่ยเดี๋ยวก็ตายจากกันแล้ว ต้องขอบคุณที่เขา บ่งบอกเรา
ครับ
ขอบคุณที่เขาสื่อสารให้เราฟัง
อืม
ขอบคุณที่เขาทำให้เราเติบโตขึ้น
ครับ
ขอบคุณอย่างเดียวเลยขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็มองอีกมุมหนึ่งใช่ไหมฟังเขาให้มากๆสังคมไทยเราขาดเรื่อง
อืม
deep listening
Deep listening ฟังลึก
ฟังเชิงลึกฟังแบบไม่ต้องเถียงเขาอะ ส่วนเรามีข้อแก้ตัวเยอะ
ครับ
เราถูกฝึกมาให้เป็น อะไรนะนักแก้ตัวระดับทีมชาติเลย <laughs> หาข้ออ้างเก่งที่สุดในโลกเลยนี่คือเราถูกฝึกมาอย่างนั้น
คือถ้าเกิดมีใครตำหนิมาเนี่ยสิ่งแรกที่เราทำคือหาข้อเถียงก่อน
ถูกต้อง
นี่คือสิ่งที่เราเหมือนเป็นกันมาทุกคน
ครับ
ใช่ไหมครับ
เป็น autopilot เลย
ครับ
แต่ถ้าเรามีสติไง เราจะเตือนตัวเองเอ๊ะ เรากำลังหาข้ออ้าง เอ๊ะเราไม่เห็นตัวเองว่าเราโกรธเขาแล้ว อย่างเงี้ยเราขาดมิเตอร์ที่จะบอกว่าตอนนี้ฉันโกรธฉันโลภฉันหลงนะ
อืมๆ ครับ
ฉันกำลังไม่รักคนอื่นนะ
ครับ
เราขาดตัว เตือนตัวเอง
อืม ตอนนี้ผมฟังอาจารย์แล้วผมเข้าใจ concept นะครับว่าโอเคเราต้องทำแบบนี้แต่ว่า ถ้าเรามองในองค์รวมอะครับอาจารย์จุดเริ่มต้นที่เราจะฝึกทำแบบนี้ได้จริงๆเนี่ยต้องเริ่มต้นจากอะไร
โอ้โหถูกต้องเลย จุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ คบคนแบบนั้นก่อน
อ๋อ
คบบัณฑิตคบคนที่เขาฝึกเรื่องนี้อยู่คือแคนพยายาม นึกภาพนะถ้าแคนอยู่ใกล้กับคนที่มันมีแบบลายเนี่ย
ครับ
มันจะถูกออสโมซิสถูกถ่ายทอดถูกลงมาใส่ตัวเราเฉยเลย
ครับ ใช่
อันโดยทั่วไปนะเรามาอยู่ใกล้อาจารย์เนี่ย ใครก็ได้อยู่ใกล้อาจารย์สักพักหนึ่งสังเกตไหมอาจารย์จะคุยเรื่องแบบดีๆอ่ะ
อืม
คุยให้ดีๆ เพื่ออะไรเพื่อเป็นน้ำดีลงไปในตัว
ครับ
ใช่ไหมพอไปเกิดอารมณ์จี๊ดปี๊ดขึ้นมาไอ้น้ำดีตัวนี้แหละมันจะเข้ามาช่วยดับไอ้ไฟร้อนตรงนั้นให้ได้ไง
อืม
ใช่ไหมที่เราส่วนใหญ่มันไม่อย่างนั้นนะสิ เราชอบไปอยู่คนที่มันแบบขี้โมโหขี้จี๊ดขี้หวิดและส่วนใหญ่ไม่ใช่ใครหรอกแม่เราเอง <laughs> พ่อเราเอง <coughs> ซึ่งอันนี้ เราในฐานะเด็กกว่านะก็ต้องสอนธรรมะพ่อแม่นะ <laughs> ด้วยการเย็นกว่าแม่พ่อแม่
<chuckles> ครับ
<coughs> ถูกไหม
อืม
เย็นกว่าเขาใจเย็นกว่าเขาเนี่ยแล้วก็หาเพื่อนที่คิดบวกคิดดีตลอด
ครับ ผมเคยได้ยินเขาบอกว่าการฝึกสติเนี่ยให้นั่งสมาธิ แต่เวลานั่งแล้วมันทรมานเหลือเกินนะครับอาจารย์ แล้วหลายคนก็นั่งก็ไม่เห็นมีผลเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าตกลงแล้วการนั่งสมาธิเนี่ย มันช่วยให้เราสามารถฝึกสติแล้วนำมาสู่สิ่งเหล่านี้ได้จริงหรือเปล่าหรือว่าทำให้ถูกต้องทำยังไง
นั่งสมาธิมันมีสองแบบนะคือนั่งผิดกับนั่งถูก
โอเคครับอาจารย์สองแบบ
คือนั่งผิดก็คือมัวแต่ไปสร้างไอ้เทอร์โมมิเตอร์แต่จริงๆแล้ว การนั่งสมาธิมันเหมือนไปฝึกสนามไดรฟ์กอล์ฟอ่ะ มันไม่ลงสนามจริงไงเพราะฉะนั้นการฝึกสติที่ดีที่สุดเลยคืออยู่กับปัจจุบันเนี่ยอยู่กับเพื่อนอยู่กับทุกคนเนี่ย แล้วก็ดูลมหายใจไปก็ได้ แต่เนื่องจากเรายังไม่เก่งไง
ครับ
มันก็ต้องไปนั่งสมาธิสัก15นาที20นาที
อืม
ก็คือ ถ้าตีแบดเนี่ยต้องซ้อมไหมต้องซ้อมก่อนตีกอล์ฟก็ต้องซ้อมเล่นดนตรีก็ต้องซ้อมนั้นการนั่งสมาธิมันเหมือนไปสนามซ้อมอ่ะมันก็ไม่ผิดแต่มันไม่ครบ
ครับ อะฮะ
แคนนึกภาพออกไหมแคนฝึกมาอย่างดีเลยแต่ไม่เคยลงสนามเลยอ่ะ
ครับ เหมือนมีแต่ภาคทฤษฎี
มันก็ต้องออกไปเจอว่ายน้ำก็เหมือนกัน เนี่ย ถ้าเราว่ายน้ำตื้นๆก่อนเวลาลงทะเลมันก็ง่ายนั้นการนั่งสมาธิและการไปวัดเนี่ยมันคือไปอยู่น้ำตื้นๆใช่ไหมผิดพลาดแล้วก็อย่าโทษตัวเองก็กลับมาฝึกใหม่ก็ยังได้
ครับ อืม ครับ
แต่พอคนเก่งแล้วคนเป็นแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ต้องไปสนามซ้อมแล้ว นั่งกันอยู่อย่างนี้เขาก็ดูลมหายใจเขาก็เตือนตัวเองคุมอารมณ์ใช่ไหมแผ่เมตตาออกไปรักผู้ฟังรักคนนั่งอยู่แถวนี้ รักทุกคนมันจะปล่อยออกไปโดยธรรมชาติเลยอันนี้มือโปร
ครับ
แต่มือใหม่นะก็หาครูบาอาจารย์นะฮะ ตีกอล์ฟยังต้องมีโปรจับให้เลย
อืม
ใช่ไหมเล่นวอลเลย์จะต้องมีโค้ชใช่ไหมฮะ
ครับ
วิ่ง400เมตร100เมตรก็ต้องมีโค้ชนี่ชีวิตเราทั้งชีวิตเนี่ยเราดันเชื่อตัวเราเองแล้วไม่มีโค้ชอะ
ครับ
แล้วตัวเรามันก็ยังไม่ถึงไหนเลย
อืม
เราจะกลายเป็นทีมชาติที่โอ้โหแพ้เขาอยู่เรื่อยใช่ไหม
ครับ
มีโค้ชฮะ หาหลวงปู่หลวงพ่อหาครูบาอาจารย์หาบัณฑิตที่ใช่ก่อนแล้วก็อย่าดื้อมากทำตามเข้าไปสักระยะหนึ่งถ้าไม่ใช่ค่อยหนีนะ
ครับ
<laughs> ถ้าไม่ใช่ค่อยเปลี่ยน
ครับ
ฝึกไปสักพักหนึ่งแล้วมันเห็นผลเองอ่ะ
อืมทุกวันนี้คนเราก็หาโคชด้วยนะครับแต่ว่าจะพุ่งไปหาไลฟ์โคชในออนไลน์อาจารย์มองว่าไงบ้างครับ
ก็บางคนก็ดีนะ
อืม
บางคนผมก็นั่งฟังเขาใน TikTok ตลอด <laughs> คนไหนพูดบวกๆผมฟังหมดอ่ะ
อื
ก็โอเคนะฮะอย่างน้อยเริ่มต้น
มๆๆๆ
อย่างน้อยเริ่มต้นไปก่อนแต่โค้ชก็มีหลายเลเวล
ครับ
เริ่มต้นอย่างนั้นไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอครูบาอาจารย์ที่ใช่อ่ะ อย่าลืมนะผมกลับมาประเทศไทยเพราะจุดแข็งคือหลวงปู่หลวงพ่อระดับกระดูกเป็นแก้วหรือระดับเนี่ยเยอะที่สุดในจักรวาลนี้แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นผมกลับมาที่นี่ กลับมาเมืองไทยเพราะครูบาอาจารย์เยอะอยู่อเมริกาโอ้โหยากมาก
เออ ครับ ก่อนที่จะไปเรื่องเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์กับพุทธศาสนาอีกทีหนึ่งที่ผมเตรียมคำถามไว้ตอนหลังเนี่ยนะครับผมสงสัยอย่างหนึ่งว่านั่นหมายความว่าการที่คุณจะสามารถสุขภาพจิตดีได้เนี่ยมันต้องผ่านการฝึก
ฝึกต้องฝึกฮะ
ตลอดเวลา
ใช่
เหรออาจารย์มีหลักสูตรชัดเจนไหมออกมาแบบว่าเวลาสอนว่าฉันต้องฝึกอย่างงี้ตามทำตามนี้1
มี
2 3เพราะอย่างที่อาจารย์บอกว่า ต้องไปหาคนที่เป็นแบบนั้นก่อนบางทีหาไม่ได้อะ
ก็อันนี้ไม่ได้โฆษณานะ
ครับ
ทุกวันอังคาร 3 ทุ่มผมจะมี Facebook Live
ครับ
ในเพจวรพัฒน์ผู้เจริญฟรีนะไม่คิดตังค์ ก็จะสอน management ผมสอนการบริหารแต่แอบใส่ธรรมะเข้าไปไม่อยากเอาธรรมะนำอันนี้หนึ่งเลยเนาะ
ครับ อืม ครับ
อันที่สอง ผมสอนยิงธนู
ครับ
ธนูที่ไม่ใช่กีฬานะ มันเป็นธนูเพื่อฝึกสติ
อาซึ่งเรื่องนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะพูดคุยกันหลักๆด้วยนะอีกหนึ่งทีนะครับ
ใช่เพราะผมพิจารณาดูแล้วพอจับนั่งสมาธิทีไรนะ ไปไม่รอดกันหลายคน
ใช่ผมคนหนึ่งแน่นอน
เพราะผมมองว่าคอร์ติซอลตรงนี้เห็นไหมตรงนี้ใต้ท้ายทอยเนี่ยมัน
ครับ
มีสมองชื่อ reptilian
ครับ
สมองสัตว์เลื้อยคลานอยู่ตรงนี้มันมีคอร์ติซอลผสมอยู่เยอะ ถ้าเราได้ movement ได้เคลื่อนไหวอะไรต่างๆเนี่ยมันถึงจะเอาคอร์ติซอลออก
อืม ครับ
คนกรุงเทพคนในเมืองคนปัจจุบันเนี่ยนั่งเก้าอี้กันเยอะ
ครับ
แล้วอยู่ๆกลางคืนไปนั่งสมาธิต่อเนี่ย โอ้โหคอร์ติซอลไม่มีทางออกเลย แต่อย่าลืมนะหลวงปู่หลวงพ่อในอดีตเนี่ย
อืม
ท่านเดินป่ากัน
ครับ
ท่านเดินจงกรมท่านทำงานที่วัดกันทั้งวันท่าน movement ท่านขยับทั้งวันท่าน กลางคืนท่านถึงมานั่งไง
อา
ส่วนเรานั่งทั้งวันแล้วดันไปนั่งต่อมันก็เอ๊ะ
เออๆๆๆๆเข้าใจครับ
มันก็ต้อง ไป movement ว่ายน้ำเนี่ยสุดยอดแล้วว่ายไปก็กำหนดลมหายใจเข้าออกพุทโธ นะครับแต่ผมดูแล้วว่ายน้ำมันหาที่ว่ายยาก
ครับ
มันลงไปแช่แล้วก็ขึ้นมากินกันต่อถูกไหม
ครับ
ตีกอล์ฟก็ใช่เลยนะแต่แพง
ครับ
ยิงปืนก็ดีมากเลยแต่ก็แพงอีกแต่ละนัดก็แพง
ครับ แพงใช่
ผมเลยคิดไปคิดมายิงธนูนี่แหละถูกสุดแล้วใช้หัวลูกยาง
ครับ
แล้วก็ยิงใส่ผ้าห่มยิงใส่ผ้าม่านที่บ้านก็ได้
อืม
เพราะหัวแหลมนี่ยิงหมาแมวตายเลย
ครับ
นะผมก็เปลี่ยนไปเป็นหัวยางปลอดภัยขึ้นใช่ไหมแล้วก็ดูลมหายใจเข้าดูลมหายใจออก
อืมๆๆ
แก้เซ็งได้ออกกำลังกายด้วยโยคะก็ดี
อืม เท่าที่ฟังมาเหมือนกับว่าทุกกิจกรรมที่เราสามารถเคลื่อนไหวอะ มันสามารถที่จะทำให้เราฝึกสติไปได้ในนั้นเลยถูกต้องเปล่า
ถูกแคนเก่งมาก Every move you make อ่ะมันสามารถที่จะฝึกสติด้วย
ครับ
แต่อย่าลืมนะสติเป็นการฝึกเครื่องมือนะ อย่าลืมเอาวิธีดับร้อนด้วยนะ นะฮะ
สติคือเครื่องมือแต่เราต้องฝึกวิธีดับร้อนด้วย
ใช่ก็คือไอ้พวกความคิดเชิงบวก
ครับ
คำคมของคนสำคัญสำคัญ
อืม
ใช่ไหมฮะความที่เราอะไรเงี้ยมันจะช่วยให้ร้อนกลายเป็นเย็นไม่งั้นมีแต่มิเตอร์วัดคิดดูดิต้มน้ำหม้อเบ้อเร่อเลยฝึกสติก็คือใส่เทอร์โมมิเตอร์เข้าไป100 กว่าตัว <laughs> น้ำมันไม่เย็นลงนะ
อา เออเข้าใจครับ
น้ำมันร้อนมันต้องไปดับไฟให้ได้ก่อน
อา
ไอ้ตัวนี้แหละต้องฝึกหัดดับ
สติเป็นแค่หนึ่งเครื่องมือ
แค่เตือน
เหมือนตัววัดแต่ว่าสิ่งสำคัญคือเราต้องพยายามดับร้อนให้ได้
ใช่
ชอบที่อาจารย์บอกว่าเหมือนเด็ก5ขวบ
ใช่อยู่ในตัวเรา
มันมีความเป็นเด็กอยู่ในนั้น
มันเล่นอ่ะจิตเรามันสดใสนะ
เออ ครับ
แต่เด็ก5 ขวบมันไปรับเรื่องลบๆเรื่องอะไรมาเต็มไปหมดเลย
อื มๆๆๆ
จิตเดิมแท้หรือจิตของเราเนี่ยมันเหมือนวัยรุ่นเหมือนเด็กๆศาสนาคริสต์เนี่ยเทวดาเขาจะเป็นภาพเด็กวัยรุ่นนะ
ครับ ครับ
ก็คือสดใส
อืม
ใช่ไหมบางทีเขาเป็นรูปนกพิราบแห่งสันติภาพ
ครับ
ทางคริสต์เขาก็มี metaphor หรือตัวอย่างอุปมาได้ดีของเราเป็นจิตว่างจิตโล่ง
ครับ อืม
จิตเป็นหนึ่งเดียวกับพระผู้เป็นเจ้า
ครับ
สำหรับคนที่เชื่อในพระเจ้านะจิตเราเป็นหนึ่งเดียวกับพระผู้เป็นเจ้าจิตก็จะกว้างจิตก็จะใหญ่ เหมือนกันหมดว่าทุกศาสนาตอนนี้
อืม
<laughs> อธิบายไงก็ได้
คำสอนหลักๆเหมือนๆกันหมด
เหมือนหมดเลย
คราวนี้หลังจากที่อาจารย์ได้เป็นที่ปรึกษาในหลากหลายองค์กรนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพจิตเนี่ยแหละอาจารย์คิดว่าทุกวันเนี้ยคนที่ทำงานในองค์กรต่างๆเนี่ยปัญหาอะไรที่หนักหนาสาหัสที่สุด
ความกลัว
ความกลัว
ฟังดีๆนะ เป็นเพราะกลัวทำให้คุณ ไม่กล้ายอมรับตัวเอง พอไม่ยอมรับตัวเองมันก็ไม่พัฒนาตัวเอง
อา กลัวจนไม่กล้ายอมรับตัวเอง
ใช่ว่าตัวเองเป็นตัวร้ายตัวเองเป็นตัวมีปัญหา
อ้อๆๆๆๆครับ
เนี่ยกลัว อันที่สองพอกลัวปั๊บก็ไม่มีครีเอทีฟไม่มีความคิดสร้างสรรค์
ครับ
งานมันก็แป๊กอยู่ตรงนั้นนะทั้งเจ้านายและลูกน้อง เราก็ไม่มีสตาร์ทอัพเราไม่มียูนิคอร์นอะไรใหม่ๆออกมาเลยพอเราทำอะไรเสร็จปั๊บผู้ใหญ่ใจร้ายก็ตบตีหมดใช่ไหม แต่ถึงบอกว่าเราควรจะเปิดโอกาสให้เด็กได้กล้าบ้างผิดถูกก็เขาก็เด็กอะ
อืมๆๆ
ผู้ใหญ่มันต้องยอมค่อยๆแก้ปัญหากันไปเนาะให้เด็กเขาได้เติบโต
ครับ
นั้นความกล้าเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นเลยนะกล้าที่จะรักตัวเอง กล้าที่จะเห็นตัวเอง นะฮะ กล้าที่จะ สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆที่ไม่เป็นพิษไม่เป็นภัยไม่เป็นโทษใครเนี่ย
ครับ
ตรงเนี้ยพอหมดความกล้าปั๊บมันก็เข้าทีมเวิร์กไม่ได้เพราะไม่กล้าที่จะยอมรับฟังความเห็นผู้อื่น <laughs> ทีมเวิร์กก็พังอีก
อืม
นะแล้วพอตัวเอง ไม่มีความกล้าเนี่ยสุดท้ายก็เครียด เครียดเครียดไปเรื่อยๆก็กลายเป็น burnout
อืม
แล้วเรื่องอารมณ์ก็มาเต็มไปหมดเลย ถ้าเรากล้านะกล้าคิดบวกบางคนไม่กล้าคิดบวก
ครับ
บางคน
บางคนบอกว่าอย่าโลกสวยเกินไป
เนี่ยอย่างเงี้ย
เออมีคำนี้มาตลอด
โลกสวยไปก่อน <laughs> แล้วสักพักหนึ่งค่อยเป็นกลางแม่มันมียุทธศาสตร์ว่ะใช่ไหม
<chuckles>
ไอ้พวกไม่มียุทธศาสตร์ก็ อะไรนะโลกสวยโลกสวยไม่ใช่มันต้องคิดลึกกว่านั้นคิดหลายขั้นคิดหลาย
ครับ
step
อืมเท่าที่ฟังคือหลักการของอาจารย์เป็น basic พื้นฐานเลยนะคือก่อนหน้าเนี้ยผมจะ เคยคิดว่าการที่เราจะฝึกสุขภาพจิตให้ดีเนี่ยมันยากนะเพราะว่ามันต้องมีหลักเกณฑ์อะไรต่างๆมากมายแต่พอมาฟังอาจารย์เหมือนกับทุกอย่างธรรมชาติในชีวิตของเราทุกอย่างเนี่ยมันสามารถฝึกไปได้ในตัวมันเองนะครับอย่างที่บอกผมมีคำถามนี้แอบถามเอง
ครับ อืม
ที่อาจารย์พูดคุยก็คือเมื่อก่อนอาจารย์ทำงาน NASA นะมันไปวิทยาศาสตร์สุดเลยนะ
อืมอืม อืมอืม
อวกาศอะไรอย่างนี้เลยนะ
อืมอืม
แต่กลับมาในวิถีพุทธที่อาจารย์บอกว่ากลับมาหาอาจารย์เนี่ยถึงหลวงปู่บางท่านที่ถึงขั้นกระดูกเป็นแก้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คนละโยชน์เลยนะอาจารย์
คนละโยชน์เลย
อาจารย์หาคำตอบพวกนี้ไหมครับหรือว่าแบบยังไง ผมอยากรู้
ก็หาคำตอบ
กระดูกเป็นแก้วจริงเหรอหรือว่าอะไรนี้จริงเหรออย่างเงี้ย
ไม่สนเลย ผมมองนะเป็นเรื่องเปลือก
ครับ
ใครจะกระดูกเป็นแก้วก็ช่างอ่ะใจข้าว่างใจข้าสดใสมีความสุขพอแล้ว
<chuckles>
ไปมองเรื่องจิมยิบย่อยๆแล้วทำให้เราขุ่นมัวอะไรที่ มีความสงสัยและจิตผมมีปัญหาตบทิ้งหมดเสียเวลา
อืมอืม
ชีวิตข้าไม่ได้เกิดมาเพื่อพิสูจน์ว่ากระดูกต้องเป็นแก้วอ่ะ
ครับ
<laughs> ชีวิตข้าเกิดมาทำยังไงให้ข้างในของข้าแม่งสดใสมีความสุขยังประโยชน์ให้ผู้คน
อืมอืม
มีประโยชน์กว่า
เพราะฉะนั้นสิ่งเนี้ยคือสิ่งที่มองมากกว่า
ใช่เขาเรียกว่าจัด
ใช่ไหมครับ
priority
อืม
ใช่ไหมอะไรที่ควรทำมากที่สุดไอ้เรื่องกระดูกเป็นแก้วตายแล้วไปไหนผมยังไม่สนเลย ตอนนี้ happy เปล่า เนี่ยคุยกัน
เออ
happy เปล่า
ครับ
ไม่สนใจอะไรว่าดอกไม้ใบนี้ทำจากอะไร
อืม
ช่างหัวมันเถอะ ผมก็ไม่สนหรอกแม้
<chuckles>
แต่อดีตของคนที่ผมคุยด้วยผมจะไม่สนเลย
ครับ
คุณเป็นใครมาจากไหนไม่สำคัญนะคุณมาคุยกับผมคุณสำคัญที่สุดเพราะคุณอยู่ต่อหน้าผม
อาโอเคน่าสนใจมากสุดท้ายอาจารย์ก่อนจบใน EP นี้นะฮะ แถมเคล็ดลับให้หน่อยในการที่คนจะสามารถดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมทุกวันนี้ที่วุ่นวายเหลือเกิน
เคล็ดลับเหรอคบบัณฑิต ห่างไกลคนพาลคบคนคิดบวก
ครับ
ห่างไกลคนคิดลบๆเราไม่ต้องไปใจอ่อนเราใจดีมากไปอยู่กับพวกลบมากๆสุดท้ายเราติดลบไปด้วยเลย
ครับ อืม
เรายอมกล้าหน่อยนะความกล้าอยู่กับ
ครับ
คนที่เขาใช่อะหาคนที่ใช่แค่ไม่กี่คนชีวิตก็ใช่แล้วล่ะ
ครับ ครับนี่แหละคุณผู้ชมจริงอยากคุยอาจารย์แบบยาวมากกว่านี้นะมันสนุกมากเลยแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆการฝึกสุขภาพจิตเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเรามากๆนะครับคุณผู้ชมครับบริษัทระดับโลกหลายบริษัทเนี่ยเขาส่งเสริมให้บุคลากรพัฒนาตัวเองผ่านทาง mindfulness นะฮะอย่างเช่น Google เนี่ยเขามีโปรแกรมที่มีชื่อว่า Search Inside Yourself เป็นการฝึกสตินะฮะเราคนไทยชาวพุทธเนี่ยเกิดขึ้นมาพร้อมกับคู่มือความสุขอยู่แล้วเนี่ยมีเยอะรอบตัวเราเพราะฉะนั้นมาฝึกสุขภาพจิตด้วยวิถีพุทธด้วยกันนะครับวันนี้หมดเวลาของ Checklist สุขภาพจิตแล้วนะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์วรพัฒน์มากครับ
ขอบคุณครับ
นี่ฮะ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวครั้งหน้าเรายังอยู่กับอาจารย์นะครับมีเรื่องน่าสนใจอีกเยอะที่พูดคุยกันนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วสวัสดีครับ